วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจิรายุห่วงทรัพย์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า นายกรัฐมนตรีและคณะ มีกำหนดการเดินทางเยือนสหราชอาณาจักร และราชรัฐโมนาโก ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายกรัฐมนตรีจะออกเดินทางในคืนวันอังคารที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ และจะเดินทางถึงกรุงลอนดอนช่วงเช้าของวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โดยการเดินทางครั้งนี้ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา รวมทั้งส่วนราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างโอกาสใหม่ทางธุรกิจ เปิดช่องทางขยายตลาดและเพิ่มมูลค่าสินค้าไทย ผ่านซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหาร กีฬา การท่องเที่ยว ซึ่งสหภาพยุโรปเป็นตลาดที่สำคัญของสินค้าไทยค่ะ ทั้งนี้หลังเดินทางถึงกรุงลอนดอน ในช่วงเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม นายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในพิธีเปิดตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คโฉมใหม่ ซึ่งภายในงานมีการจัดแสดงสินค้าอาหารไทย ผลไม้ ข้าวหอมมะลิ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย ศิลปวัฒนธรรม การนวดแผนไทย และการแสดงมวยไทย โดยนายกรัฐมนตรีจะร่วมประชุมกับทีมไทยแลนด์ และผู้นำเข้าสินค้าอาหารรายใหญ่ของสหราชอาณาจักร ต่อด้วยสมาคมธุรกิจไทยในสหราชอาณาจักร เพื่อหาแนวทางขยายตลาดและเพิ่มมูลค่าการค้าสินค้าอาหารไทย โดยเฉพาะผัก ผลไม้สด และข้าวหอมมะลิในสหราชอาณาจักรและยุโรป จากนั้นนายกรัฐมนตรีจะมอบประกาศนียบัตรไทยซีเล็คแก่ร้านอาหารไทยที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า ร้าน และรับฟังแนวทางในการพัฒนากับผู้ประกอบธุรกิจร้านอาหารในสหราชอาณาจักรค่ะ ต่อมาในช่วงบ่าย นายกรัฐมนตรีจะเยี่ยมชมค่ายมวยไทยที่มีชื่อเสียงในกรุงลอนดอน เพื่อหารือแนวทางความร่วมมือด้านกีฬา ระหว่างไทยและสหราชอาณาจักร รวมถึงการผลักดันระบบการรับรองมาตรฐานเทรนเนอร์ ผู้ฝึกสอนมวยไทยในต่างประเทศ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งมิติของซอฟต์พาวเวอร์ด้านกีฬานั่นเองค่ะ นายจิรายุกล่าวต่อไปว่า ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรัฐมนตรีจะเข้าร่วมกิจกรรม In-Store Promotion และประชาสัมพันธ์สินค้าไทย ณ ห้างค้าปลีกวิงยิปซูเปอร์สโตร์ สาขาคิกเกิลวูด ซึ่งเป็นซูเปอร์สโตร์รายใหญ่ของสหราชอาณาจักร ที่นำเข้าสินค้าอาหารจากเอเชียกว่า สี่พันห้าร้อย รายการ และกว่า หนึ่งพัน รายการจากประเทศไทย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ประเทศไทยส่งออกสินค้าอาหารไปยังสหราชอาณาจักร มูลค่ากว่า สามหมื่นสามพัน ล้านบาท คิดเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกสินค้าไทยไปยังสหราชอาณาจักร และในช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีจะหารือร่วมกับผู้อำนวยการด้านการท่องเที่ยวภาคพื้นยุโรป เพื่อมอบนโยบายและแลกเปลี่ยนมุมมอง และผลักดันการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของไทย ให้ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวในยุคปัจจุบัน จากนั้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นายกรัฐมนตรีจะเดินทางจากกรุงลอนดอนไปยังเมืองมอนติคาร์โล ราชรัฐโมนาโก เพื่อร่วมหารือกับผู้บริหารระดับสูงของการแข่งขันรถยนต์สูตรหนึ่ง ฟอร์มูล่าวัน เพื่อศึกษาความเป็นไปได้สำหรับการจัดการแข่งขัน F วัน รูปแบบในเมืองในประเทศไทย ซึ่งนายกรัฐมนตรียังได้รับคำเชิญให้เยี่ยมชมสนามแข่ง และร่วมรับชมการแข่งขัน F วัน โมนาโกกรังปรี ซึ่งเป็นหนึ่งในสนามแข่งที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก ที่สามารถสร้างรายได้ในรูปแบบที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้น นายจิรายุกล่าวว่าการเดินทางครั้งนี้ของนายกรัฐมนตรี เป็นการผลักดันนโยบายเชิงรุก ทางด้านเศรษฐกิจ การค้า การส่งออก การท่องเที่ยว และซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อยกระดับความเชื่อมั่นในศักยภาพของประเทศไทย ในสายตานานาชาติ โดยเฉพาะในตลาดสหราชอาณาจักรและยุโรป ซึ่งมีศักยภาพสูง โดยนายกรัฐมนตรีมุ่งมั่นดึงดูด และส่งเสริมการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ในไทย เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ อีกทั้งยังเป็นโอกาสสำคัญในการเปิดทาง ให้ผู้ประกอบการของไทยได้ขยายพื้นที่ทางการค้าบนเวทีโลกอย่างยั่งยืน ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN